เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ให้นึกถึงในหลวงนะ
ถึง
ครับครับให้นึกถึงในหลวงในหลวงส่งพวกเรามาเอง
ใช่ค่ะ
ครับครับครับ
ถึง
ครับครับรวยๆนะรวยๆนะครับ
ไม่เคยถูกเลย ค่ะมาใหม่นะคะ
ครับครับครับขอบคุณมากเลย ลูกน้องผมไม่ได้สร้างความรำคาญเนาะ
ไม่ค่ะ
โอเคครับครับ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ให้โชคดีนะลูกนะให้รวยทุกคนเลยลูก
ครับยาดีครับ
ขอบใจมากๆลูกที่มาทำบ้านเองดีได้พวกน้องพวกหนูมาทำกันนะลูกไม่นั้นไม่ได้อยู่ดีอย่างนี้หรอกลูก
ที่มาทำบ้านให้ป้าป้าขอบคุณมากเลยลูก
กี่ปีมาแล้ว
ค่ะ ดีค่ะ
เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ ค่อยๆลืมเลือนกัน
คิดถึงนะคิดถึงนะ ทุกคน
คิดถึง25 ชั่วโมงเลยนะ
ดีกันค่ะ
เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี